เปลี่ยนฉากถ่ายวิดีโอจากแบบนี้เป็นแบบนี้ง่ายๆด้วยการจัดไฟครับ คลิปนี้เนี่ยไอจะมาแนะนำเทคนิควิธีการจัดไฟง่ายๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปประยุกต์ใช้กับไฟตัวไหนก็ได้ครับ ซึ่งถ้าทำตามนี้แล้วเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิมแน่นอนครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องจัดการเคลียร์แสงที่ไม่สามารถควบคุมความแรงและทิศทางก่อนนะครับ นั่นก็คือไฟห้องแล้วก็แสงจากหน้าต่างครับ เดี๋ยวไอจะขอปิดม่านจากหน้าต่างก่อนนะครับ ปุ๊บถ้าปิดแล้วก็จะมืดแบบนี้เลยนะฮะ มองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวไอจะขอเปิดไฟสักตัวหนึ่งก่อนนะฮะ นี่ไฟตัวแรกครับ ก่อนที่จะอธิบายทั้งหมดนะครับว่าจะมีไฟอะไรบ้างครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ ซึ่งการที่ได้ผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยจะมีไฟที่ซ่อนอยู่ทั้งหมด 5 ตำแหน่งครับเพื่อนๆ โดยที่ไฟแต่ละตัวนั้นนะครับก็จะทำหน้าที่ที่ต่างกัน เดี๋ยวไอจะเปรียบเทียบให้ดูทีละส่วนนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยอาจจะไม่ต้องจัดครบทั้ง 5 ตำแหน่งก็ได้นะครับ อาจจะมีแค่ 3 ตำแหน่งเนี่ยก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น key light ครับ ก็คือไฟที่ไอเนี่ยเปิดก่อนตัวแรกตรงนี้นะฮะ key light เนี่ยก็คือแสงหลักครับ จะตั้งอยู่ที่ด้านหน้าเยื้องไปด้านใดด้านหนึ่งของตัวแบบนะครับเฉียงเข้ามาประมาณ 45 องศา และตัวไฟเนี่ยควรจะตั้งไว้สูงเหนือกว่าศีรษะของตัวแบบก็จะเกิดเงาด้านนี้นะครับทำให้ใบหน้าของตัวแบบเนี่ยดูมีมิตินะครับแล้วก็เห็น shape ได้ชัดเจนขึ้นครับผมไฟที่ใช้เนี่ยถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นไฟ softbox นะครับที่ไอใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวประมาณ 2,000 บาทเองครับหรือถ้าไม่มีไฟแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไฟวงแหวนก็ได้นะครับถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยแนะนำว่าเป็นไฟที่ให้แสงที่นุ่มเนี่ยจะดีมากครับต่อไปครับตำแหน่งที่2เนี่ยจะเป็น fill light ครับ fill light เนี่ยจะทำหน้าที่ในการลบเงาจาก key light ให้อ่อนลงครับก็คือ key light เนี่ยเปิดมาแรงใช่ไหมครับส่วน fill light เนี่ยเปิดความสว่างอีกด้านหนึ่งนะครับคือจะลบเงาให้สว่างขึ้นมาแต่ควรเปิดให้อ่อนกว่านะครับเพื่อให้ตัวแบบนะครับมีมิตินะครับจากไฟที่สว่างกว่าแล้วก็สว่างน้อยลงมานะครับซึ่ง fill light เนี่ยสามารถวางได้ 2 ตำแหน่งนะครับก็คือ fill light เนี่ยจะสามารถวางไว้ที่ด้านหน้านะครับหรือจะวางไว้ด้านบนหัวเป็นมุม overhead ก็ได้ครับส่องลงมาตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับถ้าถามว่าใช้ไฟตัวไหนได้บ้างนะฮะก็จะแนะนำว่าเป็นไฟ softbox เนี่ยก็จะดีเลยนะครับหรือว่าไฟที่ให้แสงที่นุ่มนวลนะครับจบกันไปแล้วนะครับ2ตำแหน่งสำหรับตำแหน่งที่3ครับจะเป็น rim light ครับ rim light เนี่ยจะอยู่ตำแหน่งด้านหลังของตัวแบบนะครับและตัวไฟเนี่ยจะหันเข้ามาที่ตัวแบบครับไฟตำแหน่ง rim light เนี่ยจะทำหน้าที่ในการสร้างริ้วแสงให้กับตัวแบบครับซึ่งจะมีแสงออกมาที่ขอบๆของตัวแบบอย่างนี้นะฮะจะทำให้ตัวแบบนะครับดูโดดเด่นออกมาแยกออกมาจากฉากหลังได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับไฟ rim light นะครับไอแนะนำว่าให้เป็นไฟแสงแข็งนะครับเพราะว่าไฟแสงแข็งเนี่ยจะสร้างริ้วแสงออกมาได้ชัดเจนครับให้แสงที่กระจายกว้างเกินไปเนี่ยก็อาจจะไปรบกวนแสงในตำแหน่งอื่นๆได้ครับ ตอนนี้เราก็ได้จัดไฟทั้งหมด 3 ตัว 3 ตำแหน่งแล้วนะฮะ เราไปดูที่ตัวต่อไปต่อนะครับ ตัวที่ 4 เนี่ยจะเป็น Background Light ครับ หรือว่าไฟ Ambient นะฮะ ไฟ Background Light นะครับ จะเป็นไฟที่สร้างบรรยากาศให้กับฉากหลังครับ ซึ่งแนะนำว่าจะเป็นไฟ RGB นะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดไฟได้หลายสีเลยครับผม นี่นะครับ อาจจะเป็นสีฟ้าหรือสีม่วง สีแดง สีส้มนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้หมดตามที่เราต้องการครับ ในเรื่องของสีเนี่ยก็จะให้ในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ความหมายต่างๆด้วยนะครับ เช่น ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็อาจจะให้ความรู้สึกน่ากลัวหรือว่าลึกลับอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยอาจจะให้ความรู้สึกสนุกนะครับ ถ้าเกิดว่าถ่ายคลิปเกี่ยวกับ IT นะครับ เราอาจจะเลือกสีน้ำเงินก็ได้ครับ ซึ่งสื่อความเป็นเทคโนโลยีมากขึ้นครับ ไฟ background light ที่ไอใช้สำหรับฉากนี้นะครับ จะเป็นไฟวงแหวน RGB ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้หลากหลายนะครับ อาจจะเป็นไฟ LED ขนาดกลางหรือขนาดเล็กก็ได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไฟที่เป็นแบบ barn door ที่สามารถปรับแสง RGB ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้เลยครับผม ไฟ background light นะครับอาจจะวางในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าให้วางหันไปเข้าไปในฉากนะครับไฟ background light เนี่ยอาจจะมีมากกว่า 1 ตัวก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟ RGB 2 ตัวเนี่ยยิงเข้า background แล้วก็เปิดสีที่เป็นคู่สีเดียวกันนะครับ ก็จะได้ความแปลกใหม่มากขึ้นครับ ต่อไปครับไฟในตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยจะเป็น practical light ครับ practical light นะครับก็คือแสงจากโคมไฟนะครับหรือว่าแสงจาก prop ต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นแสงที่ดูเหมือนว่าเป็นธรรมชาตินะครับ คือออกมาจากโคมไฟหรือว่าหลอดไฟต่างๆนะครับ หรือว่ามาจากชั้นวางของอะไรประมาณนี้นะครับ practical light นะครับอาจจะเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือป้าย on air แบบนี้ หรืออาจจะเป็นโคมไฟเห็ดแบบนี้ก็ได้ครับ เราก็ไปจัดวางที่ฉากหลังของเราได้เลยครับ และไฟ practical light นะครับอาจจะเป็นไฟ LED แบบ RGB แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งที่ไอใช้เนี่ยจะมีแม่เหล็กในตัวด้วย สามารถนำไปติดไว้ที่ชั้นเหล็กได้เลยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ครบทั้ง 5 ตำแหน่งในการจัดแสงไฟนะครับ ที่แตกต่างจากที่ไม่ได้ใช้ไฟนะครับ การจัดไฟแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวแบบเนี่ยดูสว่างแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ โดยทำให้บรรยากาศโดยรอบเนี่ย drop แสงสว่างลงไปครับผม แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ สามารถที่จะมองเห็นว่าแบบหน้ามี shape มีดั้งได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถนำเทคนิคเนี้ยไปประยุกต์ใช้หรือต่อยอดหรือดัดแปลงได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไอด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ